สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภุสุคนนะครับ คันคาย ชาแนล ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้น้ำครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ ว่า มันสิมีบ่ครับ หรือว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใดไปเบิ่งครับ พอแล้วครับหน่อหนึ่ง งามๆครับ เดี๋ยวสิเขาไปเอาครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่ๆครับ นี่ครับ
อันนี้นั่น ตักสูงแท้
นี่ครับ นี่ครับ น้อยหน่อยก็เอาพี่น้อง อืมอืม อีกนอนหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ งามๆครับบ่ใหญ่ปานใด นี่ครับพี่น้อง
กำลังจะเอาหน่อไม้แล้วครับ
เออเออ
มุดเข้าไปมีเออเออแล้วครับ
นี่ครับ น้อยน้อย เอาเบิดครับ น้อยใหญ่เพิ่น มาเอามือเศร้าบ่ครับ กำลัง เห็นเพิ่นตัดไปใหม่ๆนี่พี่น้อง มีแต่นอใหญ่ๆเสียดายมาบ่ทันเพิ่น สงสัย พวกที่ว่าผมพามาเหรอครับ พามาเอา เพิ่นหูดมองแล้วเพิ่นก็มาอีกครับ อีกนอหนึ่งพี่น้อง อยู่กลางกอ มนเขามาเอา โอ้เสียดายเด้นอใหญ่ๆเขามาเอาไปเบิดเหรอ เหลือแต่นอซ้ำแขน ใหญ่กว่าแขนครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ซ้ำนี่ก็เอาครับไปรุ่นบ้านต่อครับ อีกนอหนึ่งพี่น้อง นอใหญ่พอสมควรครับ นี่ครับ ไปเบิ่งกอไม้พี่น้อง อีกนอหนึงพี่น้อง นี่ครับ ถือว่างามเติบครับ หนึ่งพี่น้อง นอนั่งดินครับ บ่ใหญ่ครับแต่ว่านองาม นี่ครับ อีกนอหนึ่งพี่น้อง นอนั่งดิน โอ้น้ำก็ไหล เอาไผ่น้ำกับน้ำก็ไหลคือก็เอา แข็งครับ นี่ครับ อีกนอหนึ่ง อยู่ทางพี่ เออ นี่ครับ เอาจังใดเนาะบาทนี้ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งกอไม้เนาะอีกนอหนึ่งพี่น้อง นองามๆครับ โอ้ยอ่อนขนาด นี่ครับ
เห็น
อีกนอหนึ่งพี่น้อง อยู่กลางกอ มนเข้ามาครับ โอ้แข็ง
อู
นี่ครับ นอใหญ่ๆงามๆครับ อีกนอหนึ่งเด้อพี่น้องเนี่ย งามๆครับ นอเงาดีบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้อง ไปเฮ็ดหนอสม ซับเฮ็ดหนอไม้สมพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิ เป็นหนอสุดท้ายเนาะพี่น้อง สิตัดเอาเป็นหนอ สุดท้ายแล้วก็ แล้วก็สิจบคลิปพอสำนีนะครับ เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กด subscribe และกดติดตามให้ผมน้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมคันค่าย ชาแนล ได้หาคลิป หาอยู่หากินในป่าหาเห็ดหาหน่อไม้ให้เบิ่งกันต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ คันค่าย ชาแนล ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้